สวัสดีครับ PrePlay นะครับ วันนี้ PrePlay จะมารีวิวกับมือถืองบเริ่มต้น 2,000 กับทั้ง 12 ตัวนี้ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ที่พี่ซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ทุกตัวนะครับ บางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอม พี่จะขอแนะนำในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ และโปรโมชั่นล่าสุด บอกเลยว่าพี่ซื้อเองรีวิวเองทุกตัวผมตัวนี้บอกเลยว่าพี่จะขอพูดถึงก่อนว่ากับงบ 2,000 มีตัวไหนบ้างที่พี่ผมแนะนำนะครับ อย่างแรกคือ นี่ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคคือดีมากครับผมตัวนี้สเปคคือบอกเลยว่าโคตรสุดกับเจ้าตัว Infinix นะผม Smart 9 ซึ่งงบ 2,000 กว่าบาทผมตัวนี้ กับในการใช้งานบอกเลยว่าสุดมาก body มีความสวยงามผมตัวนี้ แล้วก็ผมสามารถใช้หน้าจอตัวนี้คือ 120 เฮิร์ตซ์ได้ บอกเลยว่า touch screen ของตัวนี้คือสุดมากผมในการ touch สู้แสงหน้าจอก็ถือว่าสู้แสงคือดีมาก คุ้มมาก CPU Helio G81 Octa Core นะผมตัวนี้หน้าจอนี่ครับ ปรับเป็น 60 90 110 เฮิร์ตซ์ได้ กล้องหลัง 13 ล้านมี AI บอกเลยว่าสุดยอดมากผมตัวนี้ เป็นมือถือที่พี่บอกเลยว่าพี่ใช้งานมาตัวนี้คือเกินคุ้มจริงครับนี่ครับ เกินคุ้มจริงนี่ครับ อีกตัวผมซึ่งเปิดตัวพร้อมกันกับตัว Smart 9 คือ Tecno Spark Go 1 รุ่นต่อยอดมาจากตัว Go 64 ครับผมตัวนี้สเปคก็ดีผมกล้องหลัง 13 ล้าน body มีการดีไซน์ที่สวยงามมาก ใกล้เคียงผมตัวนี้นี่ครับ ดีไซน์ทั้งคู่บอกเลยว่า สวยจริงกับงบ rate 2,000นะผมตัวนี้ คือราคา 2,000 น่ะ สเปคจัดเต็มมาก หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์ผมตัวนี้ refresh การ touch บอกเลยว่าดีมากลำโพงคู่แบบตัว DTS ทั้ง 2 ตัวเลยครับผม คุ้มจริงนี่ครับ Unisoc T615 ROV ทั้งคู่บอกเลยว่าปรับ 60 เฟรมเพียงพอในการใช้งานผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดมาก เป็นมือที่บอกทีว่าพีรู้สึกว่า happy มากใช้งานคือดีจริงครับ มาดูตัวนี้ผมสับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 ครับเจ้าตัว TCL 40 SE ลำโพงคู่เหมือนกัน หน้าจอบอกเลยว่าสีสันคือ the best มากผมตัวนี้ หน้าจอสวย หน้าจอ 6.75 นิ้วนี่ครับ อันนี้หน้าจอ 6.67 อันนี้ 6.7 นิ้วสับพีเนาะมีความใกล้เคียงกับผมทั้ง 3 ตัวนี้บอกเลยว่างบ 2,000 น่ะ คุ้มจริงครับ แนะนำเลยว่านี่ครับ คุ้มมาก คุ้มจริงๆครับ ทั้งสามนี้บอกเลยว่าพี่อ่ะแนะนำเลยว่าคุ้มจริง เอาตรงว่าไม่อยากพูดคำว่าคุ้ม แต่มันใช้งานคือเพื่อนๆคิดดูว่า 2,000 น่ะงบประมาณนี้ใช้งานคือ the best ครับ ซึ่งพีซื้อมาเองรีวิวเองผม มาดูงบ 2,000 กว่าบาทนะนี่ครับ คือรุ่นนี้ผม นี่ครับ ZTE นะผม ตัว A735G ครับ CPU บอกเลยว่าแรงจริงตัวนี้ผม ซึ่งพีใช้งานมาบอกเลยว่าตัวนี้ Support 5G คือเจ๋งมากเล่นเกมกับตัว CPU Unisoc T760 นะผม Octa Core เล่นเกมคือดีมาก แรมก็ถือว่าแรม4จิกบวกเพิ่ม4จิกเป็น8จิกกับรอม 128 แล้วผมตัวนี้ใช้งานมาถือว่าเพียงพอกล้องหลัง 50 ล้าน ซึ่งบอกเลยว่ากล้องคือ body ในการออกแบบกล้องสีสันสวยงามมากครับ ครบจริงตัวนี้ยืนยันจากพีเลยว่าคุ้มคุ้มครับคุ้มคุ้มตัวนี้บอกเลยว่าคุ้ม แล้วก็ผม body ในการออกแบบสพีรู้สึกว่ามันสวยงามมากผมสับงบ 2,000 กว่าบาทรองรับขึ้น 5G ประมาณ 2,700 2,800 ครับสพีถือว่าคุ้มมาก ถ้าของหมดขออภัยจริงๆครับผม มาดูว่าเจ้าตัวนี่ครับนูเบียผมตัวนี้ ZTE Nubia V60 Design รุ่นล่าสุดผมสเปคตัวนี้ก็ถือว่าดีผมหน้าจอแบบใหม่ แบบกล้องเจาะดูด้วย ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้บอกเลยว่าใช้งานโคตรดีปลดล็อก ตัวนิ้วมือบริเวณด้านข้างผม แล้วก็กล้องหลังผมตัวนี้ 50 ล้าน มี AI Camera ด้วยถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับ บอกเลยว่าคุ้มมากครับผมสเปคอะครับ อันนี้ 2,600 บาทอะไรพีซื้อมาครับ แรม4จิกบวกเพิ่มอีก4จิกกับรอมเยอะมาก รอมนะผม 256จิก CPU Unisoc T606 นะผม Octa Core ด้วย ถือว่าสบายผมตัวนี้นะนี่ครับ ดีไซน์อย่างแจ่มมา แต่ครับผมถ้าใครหามือถืองบ 3,000 กว่าบาทผมในหัวข้อนี้นี่ครับ 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว ซึ่ง choice บอกเลยว่าดีมากสับตัว Samsung Galaxy A06 ตัวนี้ ใช้งานบอกเลยว่า work มากครับผม ดีไซน์สวย CPU ครับผม Helio นะผมตัวนี้บอกว่าเป็น Helio ครับผมที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย ราคา rate ประมาณนี้อย่าง Samsung ให้ Helio G85 มา คือบอกเลยว่า work มากกับ Android 14 ตัวนี้โคลนแอปได้แบ่งหน้าจอด้วยผม ซึ่งบอกเลยว่าจัดเต็มมากนี่ครับ นี่บอกเลยว่าดีมากนี่ครับ Android นี่ One UI 6.1 Android 14 ครับ ซึ่งพีชอบมากโคลนแอปแบ่งหน้าจอได้ GPS ก็ถือว่าเสถียรนะผมตัวนี้บอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มครับ ดีไซน์อย่างสวยอ่ะตัวนี้บอกเลยว่าครบจบครับ คุ้มครับ 3,000 นะผมงบตัวนี้ครับผม มาดูงบตัวนี้ครับผม 3,000 ประมาณ 3,400 บาทครับผมพิสมา POCO M6 Pro ตัวนี้ CPU บอกเลยว่าแรงจริง กล้องตัวนี้ก็คือ 108 ล้าน CPU บอกเลยว่า Helio ตัวนี้ผมซีรีส์ G9 อ่ะขึ้นไปบอกเลยว่าตัวนี้เพียงพอกับ G91 ครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเป็น CPU เล่นเกม ROV ก็ไม่ใช่ Impact ตัวนี้สบายหายห่วงครับ บอกเลยว่า work มาก โคตร work อ่ะ เป็นผลที่สับพีนะรู้สึกว่าคุ้มจริง ๆ ครับ คุ้มสวยครับผม body การออกแบบนี่ครับ ให้ดูราคาเท่ากันนะผมตัวนี้นี่ สวยครับ แล้วก็ผมราคาทั้งสองนี้ก็มันเท่ากับผมตัวนี้เดี๋ยวพี่ขอปิดก่อนนี่ครับ ซึ่งราคาผมเห็นไหมว่า มันลื่น ตัวนี้มันลื่นแล้วมัน touch แล้วมันติดนิ้วดีง่ายครับผมมาดูผมตัวนี้นะนี่ครับ Oppo A3X กับตัว Samsung A06 มีความใกล้เคียงกันผม บอกเลยว่า CPU ตัวนี้แรงจริง Snapdragon ผมตัวนี้ 6 นะครับผม Snapdragon Series 6 ด้วย เป็นซีรีส์ที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย มันเพียงพอมากผมเลยเป็นซีรีส์6 Gen 1 อ่ะ คือแบบใช้งานพี่รู้สึกว่าหน้าจอสวยสู้แสงคือ 1,000 นินนะผมตัวนี้ ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่ามันเพียงพอมากครับ ชอบชอบกล้องหลังก็ถือว่าดี กล้องหลังตัวนี้ 8 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้าน แต่ตัวพิกเซลของ CPU สามารถดันตัวรูปภาพได้ถึง 32 ล้านพิกเซลครับ ถือว่าสเปคดีมาก body มีความทนทานเป็น Android 14 ครับ ตัวนี้เป็นตัว Color OS ด้วยหน้าจอ 6.67 นิ้ว CPU ผมนี่ครับ Snapdragon 6s Gen 1 ครับ Octa Core ด้วยบอกเลยว่าสุดยอดมาก แรม4 จิกบวกเพิ่ม4 จิกสำหรับพีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับผม คุ้มจริงครับผมนี่ครับ อันนี้ก็คุ้มครับ เจ้าตัว Honor X 6B รุ่นใหม่ล่าสุดของตระกูล Honor กับราคางบ 3,000 ครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น body ที่มีความสวยงามจริง นี่ครับ คือเป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่ามันสวยงามมากครับ ดูครับดีไซน์อย่างสวยครับ โห อย่างสวย สเปคก็ถือว่าดีผมสำหรับพีนะ พี่รู้สึกว่าสเปคตัวนี้ให้มาถือว่าคุ้มครับ ซึ่งพี่ใช้งานมารู้สึกว่า ROM Honor จะมีความเสถียร ในการใช้งาน ROM ในการปัดหน้าจอต่างๆถือว่าตัวนี้สำหรับพีนะใช้งานมาราคางบ 3,000 ก็คุ้มครับ บอกเลยว่าทั้ง 4 ตัวนี้อ่ะคุ้มหมด แล้วแต่คนที่ชอบครับ ชอบค่ายไหนไปค่ายนะครับผมบอกเลยว่าคุ้มหมด อันนี้แนะนำเลยว่าคุ้มจริง ผมบอกเลยว่า ต่อไปผมจะเป็นงบ rate ราคา 5,000 ขึ้นหรือว่า 4,000 ขึ้นนะผมทั้ง 3 ตัวนี้นะ อันนี้เป็นมือถือเล่นเกมครับ ไม่อยากพูดมากเลยนูเบียนี่ครับผมคือ Nubia Neo 2 5G มันใช้ดีมาก มีปุ่ม trigger CPU บอกเลยว่าแรงมาก Unisoc ครับผมตัวนี้ T820 Octa Core Support 5G กับงบ 5,000 กว่าบาท บอกเลยว่าตัวนี้ใช้งานมาพี่รู้สึกว่ามันลื่นจริงๆครับ ใช้งานดีจริงตัวนี้ คุ้มมากครับ คุ้มจริงนะ เอาตรงว่าพี่รู้สึกว่าเป็นมือถือที่ดีไซน์สวยในการเก็บเพียงกล้องหลัง 50 ล้าน CPU ดีมาก ใครหามือถือเล่นเกมดีๆ ตัวนี้ตอบโจทย์ครับ gaming phone ราคา 5,000 6,000 บอกเลยว่าคุ้มครับ นี่ครับ ต่อไปก็คือราคา rate 5,000ถึง6,000 เจ้าตัวนี่ครับ Tecno Pova 6 Neo ครับ body มีความสวยหน้าจอใหญ่ครับผมตัวนี้หน้าจอใหญ่แล้วก็พี่รู้สึกว่าแรมกับ ROM ให้มาคือเยอะมากลำโพงคู่ของผมตัวนี้แบบ Dolby Atmos แบตให้มา 7,000 มิลลิแอมทั้งวันเพียงพอครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสุดมาก ใช้งานเยอะผมเล่นเกมก็ถือว่า body สวยจริงนะ เล่นเกมก็จับง่ายผมตัวนี้ CPU Helio G99 Ultimate ครับ บอกเลยว่าสุดมากตัวนี้ครับผม หน้าจอสับพีสู้แสงดีนะนี่ครับ สู้แสงเนี่ยผมสู้แสงดี แต่หลอดไฟของพีอย่างมันจ้ามากครับ ผมแต่หน้าจอบอกเลยว่าสู้แสงมากและพีรู้สึกว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้โอเคมากใครมองหาตัวที่งบประมาณ 5,000 หรือว่า 4,000 นี่แหละ ที่พีซื้อมามัน 5,000 ครับ ถือว่าคุ้ม ตัวนี้ก็คุ้มครับ นี่ครับ อันนี้คือบอกเลยว่าพีใช้งานมาพีอัปเดตเป็นตัว Hyper OS นะผมสำหรับเจ้าตัว Redmi Note 13 ตัวนี้ราคา 4,400 บาทนี่แหละ คือใช้งานโคตรดี กล้องดีหน้าจอ AMOLED 110 Hz 4G ผมตัวนี้ลำโพงคู่แบบ Dolby Atmos คูครบจบครับผมตัวนี้บอกเลยว่ามันคุ้มมาก คุ้มจริงๆครับผม คือเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับ ใครหามือถือที่รอมเสถียรตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผมในการใช้งานกับมือถืองบ 4,000 กว่าบาท ถือว่าคุ้มครับ กล้องหน้า 16 ล้านดีมาก กล้องหลัง 108 ล้าน CPU 685 Snapdragon ถือว่าเพียงพอครับผม นี่แหละเป็นการเปรียบเทียบให้ดูว่า เฮ้ย เราเลือกราคา 2,000 ก็เรทที่ 2,000 ครับผม ประมาณ อันนี้คือ 2,000 ไม่เกินนะผม อันนี้คือ 2,000 กว่าบาท 2,500 2,600 ถือว่าคุ้มมาก อันนี้เรท 3,000 อันนี้เรท 4,000 5,000 6,000 สับพีรู้สึกว่าพีคัดมาให้เนี่ย คือมันครบ มันจบ มันคุ้มมากครับ พี่ผมจะขอแนะนำในการสั่งซื้อด้านล่างคลิปนี้บางครั้ง เราค้นหาเองอาจเจอของปลอมให้กดซื้อผ่านลิงก์พีแนบให้ด้านล่างคลิปนี้ผม อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ ถ้าราคามันขึ้นมันลงก็ตามวันและเวลาในการสั่งซื้อ ส่วนตัวบอกเลยว่าคุ้มจริง เช่นตัวเนี้ยเทคโนผม ซึ่งพีเช็คให้ดูล่าสุดเลยบางคนว่าพีเยอะมากว่าเฮ้ยเทคโนตัวนี้ราคามัน 2,900 3,000 แต่บอกเลยว่าพี่กดณปัจจุบันตอนนี้ดูราคาครับ ดูราคา 1,999 บาท คุ้มไหมพี่ว่าคุ้ม อันนี้ก็ 2,000 กว่าบาท อันนี้ก็ 1,900 2,000 คุ้ม อันนี้ก็ 2,600 อันนี้ก็ 2,500 คุ้มครับ อันนี้ก็ 3,000 คุ้มสับพีบอกเลยว่า พูดคำว่าคุ้มเยอะมาก เพราะว่าสิ้นเปลืองมันใช้งานได้ดีจริงครับ ถ้าพีพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริง แนะนำจากใจจริงเลยว่าทุกตัวที่มาพีมาแนะนำวันนี้คือมันคุ้มจริง พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อกับโปรโมชั่นล่าสุดใต้คลิปนี้ อย่าลืมผมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมให้สับพีนะสำหรับนี้ขอบคุณครับ ด้วยความหวังดีจากพีเพครับผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ